สุดทุกคันดันทุกเนินต้องนี่เลยครับ Ford Ranger มีทั้ง ตัว สี่ ประตูและตัว สอง ประตู สอง ประตูที่หมายถึงคือเป็นตัวตอนเดียวนะครับ ไม่ใช่ตัวแคปเออ มี สอง คัน คันละสี ตอนเดียวเป็นสีดำ แต่ สี่ ประตูเป็นสีขาว อย่างนี้เลย สวยๆ เอาตัวตอนเดียวก่อนละกัน ตอนเดียวมากับค่าตัวเพียง ห้าแสน กลางๆ มีแบงค์สิบเหลืออยู่ สี่แสน กลางๆเหมือนกัน นี่ แต่ว่าโฉมหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบตัว C สวยๆ อย่างนี้ หน้าโฉมใหม่นะครับ กระจังหน้าสีดำเงา ตัดด้านนะครับ ไฟตัดหมอกตัดได้แต่หมอกนะครับ ไม่สามารถตัดใจได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ มาดูภายในกัน แต่ก่อนจะไปถึงภายใน มาดูที่ล้อก่อน ล้อเป็นล้อเดิมล้อกระทะสำหรับคนที่บอกว่าอยากได้ล้อเดิมอยากไปเปลี่ยนใส่ล้อแต่ง นี่เราก็จัดให้ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมาให้เรียบร้อยนะครับ ภายในเป็นยังไงมาชมกันเลยครับ ภายในของน้องนะครับ มากับกระจก อัตโนมัตินะครับ ล็อกรถปลดล็อกรถอยู่ที่มุมขวาบนนะครับ มีมือจับอย่างนี้มาให้ด้วยครับ กันตกให้เรียบร้อย พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เดี๋ยวค่อยมารีวิวว่ากดอะไรได้บ้าง อ่า ไปดูที่ม่านกันแดดข้างบนก่อนครับ ฝั่งผู้นั่งฝั่งซ้ายมีมาให้อย่างนี้ไม่ต้องติดเพิ่ม ไฟหัวเก๋งมีให้ครับ เปิดและปิดได้นี่ แต่อันนี้เอาแบบเปิดประตูแล้วมันเปิดเองเนาะ ม่านฝั่งนี้มีมาให้ อ่ะ หน้าจอแบบอย่างนี้สวยๆ ทัชสกรีนให้เรียบร้อยนะครับ แอร์เป็นอัตโนมือนะครับ เครื่องเสียงอัตโนมือนะครับ พัดลมอัตโนมือเหมือนกันนะครับ มีช่องชาร์จ ยู เอส บี และ Type C มาให้ด้วยนะครับ มีไฟ ผ่าหมาก หรือไฟฉุกเฉินแบบนี้มาให้ และกดปุ๊บมันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ ข้างหน้านะครับ หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับ เปิดเครื่องเสียงได้จากปุ่มตรงนี้กดปุ๊บ ฮันนะ ไม่ติดครับ เพราะว่าเราไม่ได้เสียบกุญแจหรือเปล่า อ่า น้องมากับหน้าจอแบบนี้มาให้เลยนะครับ เครื่องเล่นเพราะๆอ่ะ มีเพลงอย่างนี้ โอ้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับ เอาไว้ก่อนเนาะ มาดูคอนโซลด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับที่วางแก้ว แล้วก็สามารถเก็บของได้ในระดับหนึ่งนะครับ รถเป็นเบรกมือนะครับ เกียร์ห้าสปีดนะครับ ตัวนี้ถอยเวลาถอยคือดันขึ้นแล้วผลักไปทางนี้แล้วดันขึ้นนะครับ ผลักไปซ้ายแล้วดันขึ้นข้างบนนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ รถใหม่มากๆ เนี่ยซีลหนังเบาะพลาสติกตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลย นี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทำอะไรได้บ้างอะ ลดเสียงเพิ่มเสียงสั่งการด้วยเสียงนะครับ อันนี้วางสายนะครับ เปลี่ยนโหมดเพลงนะครับ เลื่อนเปลี่ยนโหมดข้างบนอีกนะครับ กดโอเคได้ back กลับได้หน้าหลักได้ แต่เสียงดัง นี่เลยครับ เสียงดังแน่นอนครับ แต่อ่ามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของ Ford คันนี้ได้แบบนี้มาให้จากศูนย์เลยครับ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มครับสำหรับคนที่เขาอยากบรรทุกของหลังกว้างสุดๆเลยคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล นะครับ ไฟท้ายเป็นดูมีมิติอย่างนี้มาให้นะครับ ไฟส่องป้ายทะเบียนสีส้มอำพันบางๆนะครับ โลโก้ Ford ชัดเจนนะครับ นี่เลยอ่าตัวนี้เป็นตัว Ranger จริงๆนะครับ ไม่ได้โกหกนะครับลูกค้า Ranger จริงๆ Ranger ขนาดแท้เลยครับ อ่า มาดูกันว่าโฉมตัวรถจริงๆจะสวยแค่ไหนครับ มิติตัวรถด้านหน้า อย่างนี้ โอ้สวยกว่านี้หาไม่ได้แล้วนะครับ นี่เลย อ่า อ่ะ มาชมอีกคันก็คือ Ford Ranger ตัว สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล ที คันนี้ครับ เป็นตัว สี่ ประตูที่โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ได้ทั้ง หน้าใหม่ New New เรียกว่า all new เลยดีกว่า ได้ที่เหยียบพักเท้าข้างหลังตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเหยียบขึ้นข้างหลังตรงนี้ก็ได้ นี่ ข้างหลังได้แม็กลันเนอร์กว้างๆอย่างนี้เลยครับ นี่เลย นี่เลย อ่ะ รถคันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้นะครับ มีกันรอยตรงมือเปิดนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ อ่ารถล็อกหรือเปล่า อ่ารถไม่ล็อกนะครับ แต่ข้างหลังเปิดยังไม่ได้นะนะ ปลดล็อกจากตรงนี้นะครับ ทั้งสี่บานเลย อ่า กระจกเป็นกระจกอัตโนมัตินะครับ พับกระจกได้กดปุ่มนี้ นี่ครับ ปุ่ม อันนี้ตั้งค่าปุ่มปรับกระจกซ้ายและขวานะครับ ปรับตัวจากตรงนี้ ตรงนี้ปุ่มห้ามล็อก ห้ามกดกระจกลงนะครับ อ่า เพจข้างๆสำหรับ เติมลมรถนะครับ มาดูภายด้านหลังของภายในด้านหลังของคันนี้บ้างครับ ได้ลำโพง ตรงนี้มาให้เลยครับ ภายใน interior เปิดประตูปลดจากตรงนี้นะครับ สวยๆครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ปักด้วย ด้ายสีขาวนะครับทำให้เพิ่มความสปอร์ตหรูหรานะครับ มีที่พักแขนตรงนี้มาให้นะครับ แต่ว่าเซลล์ยังไม่ดึงให้ดูเนาะอ่าแต่ตัวนี้พิเศษตรงที่ได้แอร์ตอนหลังมาด้วยนะครับ มีไฟหัวเก๋งตรงนี้มาให้เรียบร้อยไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ อ่ะมาชมภายในเจ้าตัว Ford คันนี้กันว่าเป็นยังไง ตัวนี้เป็นระบบ Engine Stop and Start นะครับ ใช้กุญแจรีโมท Start ได้เลยครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ หน้าจอเป็นทัชสกรีนเหมือนตัวตอนเดียวครับผม อ่า ตัวนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะตรงนี้ให้ด้วยนะครับ นี่เลย ไฟหัวเก๋งตรงนี้ก็มีมาให้นะครับ เปิดได้เหมือนกันครับ มีที่ใส่ของข้างบนใส่แว่นตาหรือใส่อะไรที่สำคัญสำคัญหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับได้เลยครับ นี่เลย ม่านกันแดดฝั่งนี้มีกระจกมาให้ด้วยนะครับ มาดูฝั่งคนนี้ขับครับอ๋อฝั่งคนขับไม่มีมาให้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ รถคันนี้มาพร้อมกับ นี่เลยครับ เครื่องเสียงแบบนี้ อ่า แต่กุญแจรถไม่ได้อยู่นะครับ สามารถปรับมืออย่างนี้ได้ อ่า อันนี้ก็ปรับมือได้นะครับ แอร์เป็นแอร์แบบปรับมือได้นะครับ ไฟผ่าหมากมีมาให้เหมือนกันครับ ไฟฉุกเฉิน อ่ะ เปิดปุ๊บแล้วจะติดอย่างนี้เลย อ่า ตัวนี้เป็น มีโหมดให้มาพร้อมให้เลยนะครับ ก็คือเนี่ยครับ โหมดกันลื่นนะครับ อ่า มีที่ชาร์จ ยู เอส บี ซี กับ Type C มาให้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เนาะ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้จากการเล่นเกียร์ได้นะครับ ถ้าเข้าโหมด M นะครับ manual นะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือแบบปกตินะครับ นี่เลยหน้าจอ ของ Ford ตัวนี้ให้ความหรูหรา เหนือกว่าที่ใดนะครับ นี่เลย ฝั่งซ้ายนะครับ เริ่มจากด้านล่างก่อนเนาะ ด้านล่างเป็น ลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็สั่งการด้วยเสียงนะครับ อ่า อันนี้ใช้ตั้งระยะระหว่างรถคันหน้ากับเราครับ กันชนได้ครับ สามารถเซตได้และยกเลิกได้ตรงนี้เลย มาดูฝั่งขวากันครับ ฝั่งขวาเป็นโหมดนะครับ สามารถเลือกโหมด ถ้าเราเล่นเพลงอยู่ เราอยากกลับไปหน้าจอหลักเรากดตรงนี้หนึ่งทีครับ มันจะกลับไปหน้าจอหลักเหมือนเดิม อันนี้เลือกเมนูนะครับ ขึ้นลง ถ้าตกลงกดโอเคเข้าไปครับ แล้วก็กลับมาที่เมนูหลักอีกทีหนึ่งถ้าเราขี้เกียจกดตรงนี้นะครับ อันนี้สามารถกดวางสายรับสายได้เลย อันนี้สามารถเปลี่ยนเพลงได้ฝั่งซ้ายและขวานะครับ มันจะต่างกันฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แต่ฝั่งนี้จะเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนเพลงและก็เลือกเพลงนะครับ นี่หมดด้านล่างมีอะไรมาให้ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะครับ สามารถเปิดปิดได้เนาะ แล้วก็ สามารถเลือกระดับไฟได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเซลล์ภูมิพาไปดูด้านหน้ารถว่าหน้ารถคันนี้ต่างกับตัวนั้นยังไง อ่า ตัวนี้จะได้ ไฟเลี้ยวมาในโคมด้วยนะครับ ได้เป็นตัวเทอร์โบนะครับ ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะ ล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Full ไปเลยครับ กระจังหน้ามากับสีโครเมียมอย่างนี้พร้อมโลโก้ Ford ชัดเจนนะครับ มีไฟตัดหมอกเหมือนกันครับ นี่ครับผม ตัวนี้จะได้ลายแต่งมาจากศูนย์ให้เลยนะครับ ยี่สิบ True นะครับ เนี่ยครับ อย่างนี้เลย เออ ฝั่งด้านซ้ายจะมีฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ สามารถเติมดีเซลได้เลย อ่า มาดูตัวรถแบบเต็มๆกันครับ มิติรถจะประมาณนี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากเห็นรถตัวจริงทั้งสองคันนะครับ เข้ามาดูได้ที่เต็นท์สามเหลี่ยมออโต้นะครับ หรือ จะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง หก หนึ่ง สอง สี่ สอง ครับ สวัสดีครับ